จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเราเนี่ยเข้าไปโทรที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะแห่งหนึ่ง แล้ววางไม่ได้ วางเมื่อไหร่เนี่ยตายเมื่อนั้นกับหนังเรื่อง Phone Booth ในปี สองพันสอง เริ่มเรื่องเนี่ยเราจะได้รู้จักกับตัวละครที่มีชื่อว่าสตู ชายที่ทำงานกับโทรศัพท์ที่มีข้อมูลอยู่มากมาย เขานั้นเนี่ยขายข้อมูลเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซุบซิบดารา เป็นนายหน้าจัดสถานที่ให้วงดัง โดยการขอกินฟรีกับทางร้าน เพื่อแลกกับการจัดปาร์ตี้ของนักร้องดัง เพื่อให้ทางร้านเนี่ยดังขึ้นไปอีก หรือว่าจะเป็นข้อมูลเสียหาย ที่ตำรวจนั้นตั้งข้อหากับดารา เพื่อไปตีพิมพ์กับคอลัมน์นิตยสาร โดยการติดสินบนกับเจ้าหน้าที่ โดยใช้ตั๋วคอนเสิร์ตเพื่อแลกกับข้อมูล หลังจากเลิกงานสตูเนี่ยได้โทรศัพท์ไปหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ตู้สาธารณะแห่งนี้เนี่ยอยู่เป็นประจำ เป็นตู้โทรศัพท์สาธารณะที่เหลือเพียงตู้เดียวในแมนฮัตตัน แต่ในตอนที่สตูนั้นกำลังจะโทรหานะครับ ก็มีชายหนุ่มเนี่ยมาส่งพิซซ่า สตูนั้นเนี่ยก็เลยพูดจาไม่ดีนะครับ พร้อมกับยัดเงินห้าดอลลาร์เนี่ยให้กับคนส่งพิซซ่า และบอกให้เขานั้นไสหัวไปไกลๆ เพราะเขานั้นไม่ได้สั่งนั่นเองนะครับ เล่นเอาคนส่งพิซซ่าเนี่ยหัวเสียแล้วก็เดินจากไป หลังจากนั้นสตูก็โทรไปหาหญิงสาวที่ชื่อแพลม แล้วนัดเธอไปกินข้าวในตอนเย็น แต่แพลมนั้นได้ตอบปฏิเสธเพราะว่าเธอนั้นมีนัดซ้อมแสดงกับเพื่อนที่กองถ่าย เล่นเอาสตูเนี่ยงอนแล้วก็วางหูทิ้งไป แล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีสายประหลาดโทรเข้ามา เป็นเสียงของชายวัยกลางคน ชายแปลกหน้านั้นถามสตูว่าพิซซ่านั้นอร่อยไหม เขาเนี่ยเป็นคนส่งให้สตูเอง เพราะว่าสตูนั้นเนี่ยจะได้มีแรงเจอกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้า สตูเนี่ยคิดว่าเป็นคนเนี่ยโทรมาแกล้ง เลยจะวางทิ้งไป แต่ชายแปลกหน้านั้นไม่ให้วางครับ และยังบอกอีกว่าเขานั้นเฝ้ามองสตูอยู่ สตูนั้นเนี่ยก็เลยทดสอบโดยการทำท่าทางต่างๆ แล้วให้ชายแปลกหน้านั้นบอกว่าเขานั้นทำอะไรอยู่ ชายแปลกหน้านั้นก็ตอบได้หมด พร้อมทั้งยังบอกข้อมูลทั้งชื่อจริง ที่อยู่ บ้านเลขที่ และชื่อคนรู้จัก แล้วยังทิ้งท้ายอีกว่าถ้าเกิดว่าวางสายไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนั้นก็ไม่รู้นะ เมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ยสตูถึงกับหน้าเสีย สตูเลยถามไปว่าแกเป็นใคร เป็นดาราตกอับหรือเปล่า พร้อมกับขู่ว่าถ้าเกิดว่าแกทำอะไรคนพวกนั้นเนี่ย เขาเนี่ยฆ่าแกแน่ แล้วก็วางหูทิ้งไป แต่ก่อนจะวางหูนั้น ชายแปลกหน้าเนี่ยได้บอกอะไรบางอย่าง คือเขานั้นเนี่ยจะโทรไปหาภรรยาของสตูที่มีชื่อว่าแครี่ และก็วางสายไปครับ ก็เลยทำให้สตูนั้นระแวง ยืนเฝ้ารอที่ตู้โทรศัพท์อยู่นานแสนนานครับ จนชายแปลกหน้านั้นโทรกลับมา พอสตูรับสายเขาคิดว่าชายคนนั้นเนี่ยเป็นดาราที่ตกอับ เขาเลยเสนองานที่จะทำให้ชายคนนั้นเนี่ยกลับมาดังได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ชายแปลกหน้านั้นก็ไม่ฟัง พร้อมกับบอกว่าเขาเนี่ยจะโทรไปหาแพรม แล้วให้สตูนั้นเนี่ยฟังไปด้วย หลังจากนั้นชายแปลกหน้าก็โทรไปหาแพรม แพรมนั้นรับสาย ชายแปลกหน้าอ้างว่าเป็นเพื่อนของสตู และยังบอกอีกว่าสตูนั้นโกหก ชายแปลกหน้าบอกว่าสตูนั้นอยู่ในสายด้วย แล้วยังบอกอีกว่าสตูนั้นเนี่ยโกหก สตูนั้นแต่งงานแล้ว คนอะไรมีโทรศัพท์มือถือ แล้วยังใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะโทรมาหาเธออีก เพราะเมียเขาเนี่ยจะจับไม่ได้ยังไงล่ะ สตูนั้นเนี่ยหลอกฟันเธอ พอพูดจบชายแปลกหน้าก็วางสายแพลมทิ้งไป แล้วบังคับให้สตูนั้นโทรไปหาแครี่ภรรยา และบอกความจริงกับเธอซะ แต่ตอนที่คุยกันอยู่นั้นเนี่ยก็มีสาวคนหนึ่งมาโวยวายบอกว่าสตูนั้นเนี่ยโทรศัพท์นานแล้ว เธอเนี่ยจะใช้โทรศัพท์บ้าง แต่สตูนั้นก็ไม่ยอมวางครับ พูดจาไม่ดีใส่เธออีกต่างหาก จนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเดินจากไป บอกว่าเดี๋ยวเจอกู กลับมาที่ชายแปลกหน้าเนี่ยกำลังบังคับให้สตูนั้นโทรไปหาภรรยาครับ ถ้าเกิดว่าสตูไม่โทรเนี่ยเขาจะโทรเอง จนสตูนั้นยอมโทรครับ แต่แทนที่สตูนั้นจะโทรไปสารภาพ สตูนั้นกลับบอกให้แครี่อย่าไปสนใจชายแปลกหน้าที่โทรมานะ มันบอกอะไรอย่าไปเชื่อ เขาไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลย แต่ตอนที่กำลังโทรคุยกันอยู่นะครับ ผู้หญิงคนที่โดนไล่ไปเมื่อกี้เนี่ยเขาพาเพื่อนมาอีกหนึ่งคนครับ มาด่าสตูที่หน้าตู้โทรศัพท์ จนสตูนั้นทนไม่ไหว เลยเปิดตู้ออกไปตะโกนด่า จนสองสาวนั้นเดินจากไปอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อชายแปลกหน้าได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ย ชายแปลกหน้าถึงกับหัวเสีย ที่สตูนั้นไม่ยอมทำตามคำสั่ง และก็ยังขู่อีก ถ้าเกิดว่าแกวางสายเนี่ยฉันจะฆ่าแก แต่สตูก็ไม่กลัวครับ แล้วยังบอกอีกว่า คนอย่างแกเนี่ยจะทำอะไรฉันได้ มีแค่โทรศัพท์กับกล้องส่องทางไกลเนี่ยนะ ชายแปลกหน้าก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่กล้องส่องทางไกล เขาเนี่ยมีปืนไรเฟิล พร้อมกับชักเสียงปืนเนี่ยให้สตูได้ยินครับ จนทำให้สตูนั้นหน้าเสีย สตูเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าแกยิงฉันที่ตรงนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยก็จะต้องแตกตื่น ตำรวจเนี่ยก็จะแห่กันมา พอถึงตอนนั้นเนี่ยแกเนี่ยไม่รอดแน่ ชายแปลกหน้าเนี่ยก็เลยบอกว่าแกเนี่ยคิดแบบนั้นงั้นเหรอ แล้วจู่ๆเนี่ยชายแปลกหน้าก็นับเลขนะครับหนึ่ง สอง สาม เหมือนจะยิงปืน จนสตูนั้นเนี่ยหมอบลงกับพื้นครับ หลังจากนับเสร็จเนี่ย คนร้ายนั้นเนี่ยก็ยิงปืนไปที่ข้างตู้โทรศัพท์ครับ แต่แทนที่ผู้คนนั้นจะตกใจกลับไม่มีใครสนใจอะไรเลย แล้วจู่ๆชายแปลกหน้าก็พูดถึงเรื่องคดีที่เป็นข่าว ว่ามีนักธุรกิจโดนยิงเพราะขายหุ้นทั้งหมดก่อนที่หุ้นจะตกทำให้คนอื่นเนี่ยสูญเสียทุกอย่างไม่ยอมแบ่งเงินช่วยเหลือ เรื่องของพ่อค้ามาเฟียที่ขายหนังสือโป๊ถูกยิงบนถนนเมื่อไม่นานมานี้ การตายทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรหาย เพราะว่าชายแปลกหน้าเนี่ยไม่ต้องการเงิน แต่ตอนที่สตูนั้นกำลังโทรศัพท์คุยกับชายแปลกหน้าอยู่ จู่ๆเนี่ยก็มีชายฉกรรจ์มาด่าสตูนะครับ บอกว่ามีคนมาฟ้องว่านายนั้นไม่ยอมให้พวกเธอนั้นใช้โทรศัพท์ สตูเนี่ยก็เลยใช้เงินแก้ปัญหานะครับ เอาเงินเนี่ยให้ชายคนนั้น แล้วก็ไล่ให้เขาเนี่ยไปไกลๆครับ แต่ชายคนนั้นกลับไม่พอใจ ที่สตูเนี่ยทำแบบนั้นเหมือนกับว่าโดนหยามหน้าจนของขึ้นครับ เดินกลับไปถนนอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเอาไม้เบสบอลเนี่ยมาจัดการกับสตู และก็บอกกับสตูเนี่ยบอกว่านายเนี่ยมีเวลาห้าวิที่จะวางหูโทรศัพท์ แล้วเดินออกมาจากตู้โทรศัพท์ซะ ในตอนนั้นเองเนี่ยชายแปลกหน้าเสนอครับ บอกว่าฉันเนี่ยหยุดมันได้ เพียงแค่นายสั่ง ฉันเนี่ยจะจัดการยิงกระบาลไอ้ตัวนั้นซะ แต่สตูนั้นก็ไม่ยอมทำตามครับ เพราะว่าเป็นห่วงชีวิตของชายคนนั้นครับ เมื่อชายคนนั้นเนี่ยนับหนึ่งถึงห้าชายคนนั้นเนี่ยก็ได้หวดไม้เบสบอลลงไปที่ตู้โทรศัพท์ครับ แล้วก็กระทืบสตูอยู่ แล้วจู่ๆชายคนนั้นเนี่ยก็ล้มลงไปกับพื้นครับ สตูเนี่ยถึงกับหน้าเสีย แล้วก็ถามชายแปลกหน้าว่านายเนี่ยยิงเขาเหรอฉัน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 ยังไม่ได้พูดอะไรเลยสาวๆที่มากับชายคนนั้นเนี่ยก็โวยวายครับบอกว่าสตูนั้นเนี่ยเป็นคนยิงชายคนนั้นตายสตูนั้นก็พยายามแก้ตัวนะครับไหนละปืนฉันไม่ได้ทำอะไรนะ ชายแปลกหน้าเนี่ยก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะแกแกไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมโรคแทนที่แกนั้นจะคุยกับเขาดีๆแต่แกกลับให้เงินแล้วไล่เขาไปเหมือนหมูเหมือนหมาเรื่องมันก็เลยเป็นแบบนี้ ในระหว่างนั้นเองสตูก็เลยคิดแผนในหัวออกเขานั้นเนี่ยแอบเอาโทรศัพท์โทรหาเก้าหนึ่งหนึ่ง ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ชวนคนร้ายเนี่ยคุยไปด้วย พยายามส่งซิกให้ตำรวจเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ผล จู่ๆชายแปลกหน้าเนี่ยก็ยิงเข้ามาที่ตู้โทรศัพท์เฉี่ยวหัวสตูเนี่ยจนเลือดออก แล้วก็บอกว่าแกเนี่ยอย่ามาหลอกฉันฉันรู้ว่าแกเนี่ยโทรหาตำรวจตอนนี้เนี่ยเรื่องมันเลยบานปลายครับตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายมีปืนยิงคนที่หน้าตู้โทรศัพท์แห่งหนึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจคิดว่าสตูนั้นมีอาวุธปืนพร้อมบอกให้สตูนั้นทิ้งอาวุธและวางโทรศัพท์ออกมามอบตัวซะชายแปลกหน้านั้นเนี่ยบอกสตูว่าไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องเป็นห่วงตำรวจนั้นเนี่ยมันไม่ยิงแกหรอกเวลาเนี่ยผ่านไปสักพักหนึ่งตำรวจเนี่ยได้ส่งทีมเจรจาออกไปคุยกับสตู สตูเนี่ยก็พยายามบอกกับตัวเองว่าเขานั้นบริสุทธิ์ โดยการชูมือขึ้นให้เห็นว่าไม่มีปืนแต่พวกผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์อ้างว่าปืนนั้นเนี่ยอยู่ในกระเป๋ากางเกง สตูนั้นพยายามจะควักกระเป๋ากางเกงให้ดูแต่ตำรวจนั้นสั่งให้หยุดและตำรวจก็ถามว่าใครเป็นคนยิงนายเนี่ยอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุที่สุดบอกผมหน่อยได้ไหมว่าถ้าไม่ใช่คุณแล้วเนี่ยใครเนี่ยจะเป็นคนยิงชายคนแปลกหน้านั้นก็สั่งสตูเนี่ยบอกว่าอย่าบอกนะสตูแกอย่าบอก ในระหว่างที่สตูนั้นคุยกับตำรวจอยู่ตำรวจเนี่ยได้สังเกตเห็นว่าสตูนั้นเนี่ยถือโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา เลยถามไปว่าสตูนั้นคุยอยู่กับใคร สตูก็เลยโกหกไปบอกว่าคุยกับจิตแพทย์ ตำรวจก็เลยถามว่าจิตแพทย์คนนั้นเนี่ยชื่ออะไรสตูก็บอกไปว่ามันเป็นความลับระหว่างผมกับหมอผมมีสิทธิ์ที่จะไม่บอกผมขอทนายตำรวจเนี่ยก็เลยใช้สิทธิ์บังคับให้สตูนั้นออกมาจากตู้โทรศัพท์พร้อมกับยกมือขึ้นในตอนนั้นเองชายแปลกหน้าบังคับให้สตูเนี่ยพูดจี้ใจดำกับตำรวจคนนั้นบอกว่าเมียนายเนี่ยไม่ยอมนอนด้วยใช่ไหมแล้วคุณตำรวจเมียของคุณเนี่ยหนีออกจากบ้านใช่ไหมถ้าสตูไม่พูดนะครับชายแปลกหน้าเนี่ยจะยิงตำรวจนายนั้นซะ สตูเนี่ยก็เลยจำใจต้องพูดออกไปจนตำรวจนั้นเดินหนีออกไป แล้วสั่งให้ลูกน้องเนี่ยตามสืบว่าสตูนั้นคุยสายกับใครอยู่ตัดกลับมาที่สตูตอนนี้เนี่ยกำลังต่อรองกับชายแปลกหน้าว่าเขานั้นเนี่ยจะเป็นพยานนายยิงคนที่หน้าตู้โทรศัพท์เนี่ยก็เพราะว่าช่วยเขานายเนี่ยจะไม่มีความผิดแต่ชายแปลกหน้านั้นก็รู้ทันจนทำให้สตูเนี่ยหน้าเสียคุยไปคุยมาสักพักเนี่ยเสียงมือถือของสตูเนี่ยก็ดังขึ้นชายแปลกหน้าเนี่ยบอกให้สตูนั้นรับโทรศัพท์บางทีเนี่ยอาจจะเป็นภรรยาของนายเนี่ยที่โทรมาก็ได้นะ สตูนั้นลังเลอยู่สักพักหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าสตูนั้นก้มลงไปหยิบโทรศัพท์เนี่ย ตำรวจเนี่ยก็จะยิงสตูแน่นอนชายแปลกหน้าเนี่ยก็บังคับให้สตูนั้นรับสายแต่สตูนั้นก็ไม่รับครับแต่ตอนที่สตูนั้นกำลังจะรับโทรศัพท์เนี่ย เขานั้นได้เห็นภรรยามาพอดี สตูนั้นเกือบตายนะครับเพราะว่าชายแปลกหน้าเนี่ยหลอกให้หยิบโทรศัพท์เวลาเนี่ยผ่านไปสักพักหนึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจได้พาภรรยาของสตูเนี่ยมาเจรจาเพื่อให้สตูนั้นมอบตัวครับแต่สตูนั้นทำเป็นไม่รู้จักแล้วก็บอกให้เธอนั้นกลับไป ที่สตูทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ากลัวชายแปลกหน้านั้นจะยิงภรรยาของตัวเอง แล้วชายแปลกหน้าเนี่ยก็บังคับให้สตูนั้นบอกความจริงกับภรรยาว่าเขานั้นแอบนัดผู้หญิงไปนอนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ถ้าเกิดสตูทำตามเนี่ยเขาเนี่ยจะยอมปล่อย หลังจากสตูทำตามเนี่ยชายแปลกหน้ากลับบอกว่าล้อเล่น จนสตูนั้นเหลืออดวางหูโทรศัพท์ ยกมือแล้วพยายามมอบตัว แต่ก่อนที่จะมอบตัวนั้นสตูเนี่ยได้เหลือบไปเห็นแสงเลเซอร์ของ sniper ที่กำลังเล็งมาที่ภรรยาของเขา เขาก็เลยจำเป็นจะต้องเดินกลับไปที่ตู้โทรศัพท์ และตอนนั้นเองเนี่ยเหมือนว่าตำรวจเนี่ยจะรู้อะไรบางอย่าง และก็ยอมให้สตูนั้นกลับเข้าไปที่ตู้โทรศัพท์แห่งนี้ และดูเหมือนว่าตำรวจเนี่ยจะเข้าใจสถานการณ์บ้างแล้ว เลยสั่งให้ตำรวจนายอื่นเนี่ยกระจายกำลังไปค้นหาให้ทั่วตึกจนกว่าจะเจอคนร้าย กลับมาที่สตูเนี่ยกำลังคุยกับชายแปลกหน้า บอกว่าแกเนี่ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เพราะว่าแกเนี่ยไม่มีหลักฐาน ฉันเนี่ยไม่มีอาวุธอยู่ในมือ แต่ชายแปลกหน้านั้นก็ได้เตรียมแผนไปแล้ว ชายแปลกหน้านั้นเนี่ยได้ทิ้งปืนไว้บนตู้โทรศัพท์ ในระหว่างนั้นเนี่ยแพรมเนี่ยได้ดูข่าว แล้วก็เดินมาพอดี ชายแปลกหน้าเนี่ยก็เลยได้อำนาจต่อรองเพิ่ม เขาเนี่ยบังคับให้ศัตรูนั้นหยิบปืนจากข้างบนตู้โทรศัพท์ ถ้าเกิดว่าแกไม่ทำตาม มันเนี่ยจะยิงแพรมทิ้ง สตูก็เลยคิดแผนออก เขาเนี่ยแกล้งลงไปเก็บแหวนที่หล่นอยู่กับพื้น ในจังหวะนั้นเองเนี่ยเขาหยิบมือถือ โทรหาภรรยาแล้วคาสายไว้ แล้วก็พยายามพูดเพื่อให้ตำรวจนั้นเข้าใจสถานการณ์เนี่ยได้มากยิ่งขึ้น ตัดกลับมาที่สตูนะครับ ตอนนี้เนี่ยชายแปลกหน้า บังคับให้สตูนั้นหยิบปืน แล้วก็ฆ่าตัวตายซะ เพื่อสำนึกในบาปที่ตัวเองนั้นได้กระทำสตูนั้นเนี่ยคิดว่าตัวเองนั้นจะไม่รอดก็เลยสารภาพทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานที่เขาทำและก็บอกรักภรรยานะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยเหมือนว่าตำรวจเนี่ยจะรู้พิกัดของคนร้าย คนร้ายนั้นเนี่ยอยู่ในโรงแรมบาร์คลีย์ในห้อง หกศูนย์สี่ หน้าต่างบานที่สองจากหัวมุม แล้วกำลังเข้าจับกุม ในเสี้ยววินั่นเองชายแปลกหน้ากำลังตัดสินใจว่าจะยิงภรรยาของสตู สตูเลยตัดสินใจออกจากตู้โทรศัพท์ แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจ ยกมือท้าทายชายแปลกหน้า แล้วเสียงปืนเนี่ยก็ดังขึ้น สตูนั้นล้มลงไปกับพื้น ตัดกลับมาที่โรงแรมบาร์คลีย์ตำรวจได้เจอตัวคนร้ายแล้ว คนร้ายนั้นเนี่ยชิงฆ่าตัวตายก่อนที่ตำรวจนั้นจะมาถึง ตัดกลับมาที่สตู ตอนนี้เนี่ยสตูนั้นรอดแล้วนะครับ เสียงปืนที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงปืนของตำรวจที่ใช้กระสุนปลอมครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยตำรวจได้ลำเลียงศพของคนร้ายเนี่ยมาพอดี สตูกับภรรยาเลยขอดู คุณผู้ชมคิดว่าใครนั้นเป็นคนร้ายครับ แล้วมันจะเป็นใครไปได้อีกครับ นอกจากคนส่งพิซซ่านั่นเอง แต่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบครับ ในตอนที่สตูนั้นกำลังจะถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ จู่ๆเนี่ยก็มีชายแปลกหน้านะครับโผล่เข้ามาที่ท้ายรถพยาบาลครับ ด้วยความที่สตูนั้นเนี่ยโดนหมอเนี่ยฉีดยาสลบก็เลยเบลอๆครับ ชายแปลกหน้าเนี่ยก็เลยทิ้งคำพูดเอาไว้ บอกว่าสงสารคนส่งพิซซ่านะ ไม่ต้องขอบใจฉันหรอก หวังว่าแกเนี่ยจะพูดแต่ความจริง ถ้าเกิดว่าแกเนี่ยไม่พูดความจริง ฉันเนี่ยจะโทรหาแกอีก แล้วชายแปลกหน้าเนี่ยก็เดินจากไปแบบเท่ๆครับ ก็ถือว่าเป็นหนังอีกเรื่องนึงนะครับที่ดูแล้วหักมุมตื่นเต้นตลอดเวลาครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าวิดีโอนี้เนี่ยผมไปก่อนแล้วครับ